ครับ
สวัสดีครับกริชเงินพันธมิตรมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ซ้อมมา สามสี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กุ๊กกี้มวยไทยที่ภูเก็ตครับ
อยู่ที่อ๋อที่ใหม่ปะ
ครับ
อืมแล้วอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเรามั้ง
เป็นมีพี่ที่ค่ายแล้วก็มีน้าเป็นเทรนเนอร์ครับ
อ๋อก็คือนักมวยในค่ายเชื่อนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ วันนี้อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
มวยสไตล์ไหนครับ
มวยฝีมือครับเจ็บ
อ้าววันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยแม่พลังทรัพย์
ครับ
เคยแพ้เข้ามา
เคยแพ้มาครับ
ไปแพ้อะไรอ่ะวันนั้น
แพ้มาตอนนั้นมาแทนไม่ได้ซ้อมเลย
อ๋อจะบอกเข้ามาแทนก็เลยพลาดแพ้นะน็อกหรือคะแนน
ครับ แพ้กรรมการจับครับยกสี่
อ๋อว่าเหมือนสภาพไม่พร้อม
ครับ
ก็เลยพลาดแพ้ไป
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
วันนั้นต่อยร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกที่อ้อมน้อยใช่ไหมแต่วันนี้มาแก้มือกันที่นี่
ครับ ครับ
คิดว่าไฟนี้มาเอาคืนได้ไหม
เอาคืนได้ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
พอเราซ้อมมาเต็มที่แล้วไฟนี้เนาะไม่เหมือนกับวันเนาะวันนี้ร้อยสิบเจ็ดเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ สอบมาขาด
ออกมา
ขาดไปจุดสอง
โอ้ยสบายสบาย
เขาเพิ่มเป็นร้อยสิบแปดครับ
ออกเป็นสิบแปดอ๋อก็เลยปล่อยเป็นสิบแปดเลย
ครับ
ตอนนี้พร้อมเอาชนะคืน
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ล่าสุดต่อยกับฟ้าคำรามต่อยเยี่ยมสวน
ที่ ที่
อ้อมน้อย
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอเวทเท่าไหร่
แพ้น็อกครับ
อะแพ้
แพ้น็อกร้อยสิบเจ็ด
อ๋อ ร้อยสิบเจ็ดอ้าวเท่ากับวันนี้ต้องมาแจ้งเกิดนะ
ครับ ครับ
เออห้ามแพ้แล้วนะสองครั้งแล้วต้องเกิดแล้ว
ครับ
อ้าวคุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาสี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ตอนนี้สี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับฝากเชียร์กินเงินด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ